ต่อเนื่องนะครับ ต้นที่3ต้นที่4แล้วครับ เยอะทุกต้นมีดเดียวนะครับนี่ของคุณน้ำนะครับ มีดเดียว ทีนี้โอเค เรื่องราคาเราถามไปแล้ว จะมาถามคุณน้ำนะครับ ในเรื่องของความประทับใจในเรื่องความ
ความแตกต่าง
สมบูรณ์ของต้นยางหลังจากที่ใช้มาผ่านมา1 เดือน
ก็รู้สึกว่า ใบมันก็จะเขียวขึ้น ปกติ ก็หน้าฝนนะบางคนก็ว่าเออทำไมเขียวไม่ได้เพราะหน้าฝน
ครับ
ใช่
ครับ
แต่เขียวแตกต่าง เพราะว่าเราเปรียบเทียบกับข้างสวนเนาะ ยืนดูทุกวัน
ครับ
แล้วก็ถอดยอดด้วย เนี้ยอื่นใหญ่คนงานไม่ขี้เกียจ
โอ
เขาบอ้กว่ามันกรีดง่าย
โอ้คนงานไม่ขี้เกียจเพราะยางหน้านิ่มแล้วกรีดง่าย
ใช่ผัวเมียไม่ทะเลาะกัน
ผัวเมียไม่ทะเลาะกัน
อารมณ์ดี
ทุกทีทะเลาะกัน
แมน
มันก็กรีดยากจะหือ
มึง
มัน
ก็สาแท้ตีเมียก็ว่าตี
บัดกรีดน้องเงินบัดกรีดน้องเงินมันก็กรีดง่ายอยู่หืออันนี้มันก็กรีดยากจะหือ
ผัวก็ว่า มันเขาค่อยๆมันกรีดยากผัวก็ว่า
โอ้
เมียก็ด่าเนาะ
เมียกระดา
บัดนี้ก็อารมณ์ดีแล้ว
โอเค
ลองเพลงไปกรีดไปเป็น
ข้อดีของเอวาผัวเมียไม่ทะเลาะกันเพราะยางกรีดง่ายกรีดไปอารมณ์ดี อันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับเจ้าของสวนก็อยู่ด้วยย้ำมาไกลๆนะเจ้าของสวนจะยืนไกลหลายเห็นมาเป็นสาวโสดนี่ก็ได้
แม่น
นะครับเจ้าของสวนโสดนะครับเจ้าของสวนโสดอยากได้คนมาช่วยใช้ตังค์อยู่ <laughs> ก็คือนะครับ ได้เยอะทุกต้นนะครับอันนี้แค่มีดเดียวนะครับแค่มีดเดียวก็ถือว่านะครับประทับใจมากนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเจ้าคนงานก็
ขยัน
ขยันแล้วก็ถูกใจด้วยเพราะว่าใช้แล้วเห็นผลสวนของคุณน้ำนะครับใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับสวนนี้
อารมณ์ดี
ใช้เอวาสารปรับปรุงดินเอวา
เอวา 6กระสอบแล้วก็ เคมี2 กระสอบ
2 กระสอบเป็นสูตรหน้าสูงเนาะที่เป็นสูตรที่เอาน้ำยาง
ใช่ เอาน้ำยาง
ก็ถือว่าวันนี้นะครับก็มาคุณน้ำยืนยันให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้ใช้หน่อยครับว่าใช้แล้วประทับใจยังไง
เปิดใจดูเด้อ
ครับ
ลองเปิดใจใช้ดูแล้วก็จะยิ้มออก ทั้งเท่าแก่ทั้งลูกน้องโอเคค่ะ
โอเคครับ
พูดง่ายๆได้ใจความเนาะ
โอเคครับ
เขาไม่ต้องเบาหลาย
ครับผม